สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ คุณผู้ชมครับนี่คือแบงค์100รุ่นปลดปล่อยทาสครับ แบงค์100รุ่นปลดปล่อยทาสใบนี้คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้นะ สังเกตตรงนี้นะ นายทหารเนี่ยมือขวาเห็นไหมฮะนิ้วทั้ง5นิ้วจะชี้ไปที่หัวครับ แบงค์100ร9คุณผู้ชมสังเกตจุดนี้ถ้ามีจุดนี้เนี่ยขายได้แน่นอนครับ แบงค์100ร9ใบนี้นะครับผมอุจิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีใบละ 81,400 บาทครับ มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างมาดูไปทีละจุดเลยเนาะ เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน สังเกตนะในเนื้อสีเหลืองตรงนี้เนี่ยจะเป็นตราประจำตัวพระองค์ท่านนะครับ ตัวเลข100บาทเป็นเลขอาราบิกครับ ตรงนี้เนี่ยมีนายหลวงพระองค์ท่านตรงนี้นะสังเกตนะ มือขวาเนี่ยก็จะยื่นไปที่ตัวของประชาชนนะฮะ แล้วก็มือซ้ายนะฮะถืออะไรสีขาวๆอยู่นะ พระองค์ท่านมีชื่อว่าอะไรมาดูชื่อนะ ชื่อของพระองค์ท่านชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ตัวเลข100บาทเป็นตัวไทยครับ ตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตนะรูปผู้ชายคนนี้เนี่ยมือขวาเนี่ยจะยกขึ้นนะ และก็นิ้วทั้ง5นิ้วจะชี้ไปที่บริเวณหัวนะครับ รูปของพระองค์ท่านครับ พญาครุฑเป็นสีแดงครับปีกซ้ายปีกขวากระผังนั้นเป็นสีน้ำเงินครับ คุณผู้ชมครับใครมีแบงค์100ร9รุ่นปลดปล่อยทาสบ้าง ใครมีใบนี้บ้างและมีทั้งหมดกี่ใบแสดงความคิดเห็นให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับ ขอเป็นเพียงแค่แบงค์100ร9ปลดปล่อยทาสขายได้แน่นอนครับ คุณผู้ชมครับในคลิปนี้ผมไม่ได้รับซื้อแค่แบงค์นะเหรียญผมก็รับซื้อครับ นี่คือเหรียญ10 บาทร9ครับ เหรียญ10 บาทร9เหรียญนี้นะครับผมอุจิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นและกลุ่มนายทุนจากประเทศญี่ปุ่น รับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 53,000 บาทครับ คนที่อยู่ในเนื้อสีเหลืองเป็นร9หารทางซ้ายมือครับ ภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชครับตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่9ครับนี่คือด้านแรก ด้านที่2ล่ะ ด้านที่2นั่นคือในเนื้อสีเหลืองครับ เลขสีขาวก็คือเลข1กับเลข0เป็น10นะตัวหนังสือคำว่าบาทและก็เลขบิดคำว่า10ครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยครับจุดสีขาว1 2 3 4ครับ พอพานจุดสอสลาจุด2557นี่คือเหรียญ10 บาทร9ปีพศ2557ครับ เหรียญนี้นะครับผมอุจิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 53,000 บาทครับ คุณผู้ชมครับเหรียญ10 บาทร9ปีพศ2557เหรียญนี้โดยเฉพาะเหรียญนี้ตอนนี้ผมต้องการจำนวนมากเลยนะครับ คุณผู้ชมมีเท่าไหร่ผมรับซื้อทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นใครมีเหรียญ10 บาทร9ปีพศ2557บ้างมีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ หรือคุณผู้ชมบางท่านบอกเฮ้ยพี่ครับผมทำงานอยู่สมุทรปราการครับผมทำงานอยู่สาครครับสมุทรสาครครับ แต่ว่าคุณตาคุณยายผมเนี่ยอยู่ภาคอีสานนะคุณตาคุณยายผมอาจจะมีคุณผู้ชมก็ลองส่งคลิปนี้ไปให้คุณตาคุณยายดูครับว่าคุณตาคุณยายมีหรือเปล่า ในกรณีที่คุณตาคุณยายมีเนี่ยให้คุณตาคุณยายมาบอกให้ผมทราบใต้คลิปนะครับว่าคุณตาคุณยายนั้นมีทั้งหมดกี่เหรียญครับ หรือคุณผู้ชมบางท่านบอกพี่ครับคุณตาคุณยายผมอายุเยอะแล้วนะ60 ปีแล้วนะ70 ปีแล้วนะ80 ปีแล้วนะจะให้เดินทางเนี่ยคงไม่ไหวคุณผู้ชมฮะผมมีบริการเดินทางไปรับซื้อเหรียญรับซื้อแบงค์ถึงหน้าบ้านครับ ถ้าคุณตาคุณยายมีเหรียญนี้เนี่ยให้คุณตาคุณยายเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาครับ และผมจะเป็นฝ่ายขับรถไปรับซื้อถึงที่ครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องบอกผมนะครับว่ามีเหรียญ10 บาทร9ปีพศ2557ทั้งหมดกี่เหรียญครับ คุณผู้ชมครับแบงค์100ร9โปรดปล่อยทาสไปนี้ผมรับซื้อไปละ 81,400 บาทด้านแรกเนี่ยอธิบายต้นคลิปหมดแล้วเนาะไปดูด้านที่2กันครับ ด้านที่2ครับ ตัวเลข100 บาทส่วนข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นสีแดงครับ สังเกตในวงกลมนะมีตัวเลข100 บาทอาราบิกอยู่ครับ ตรงนี้ล่ะตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมฮะ เลข6กับตัว J ฮะ เลข6กับตัว J ครับใบนี้ผมรับซื้อใบละ 81,400 บาทจะต้องมีเลข6กับตัว J จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวเนาะ ถ้าใครมีครบทั้งหมด2ตัวเนี่ยรับเงินจากผมไปเลยครับ 81,400 บาทนะครับ คุณผู้ชมท่านบอกว่าพี่ครับวันนี้ผมยังไม่มีครับอนาคตผมมีผมขายได้ไหมขายได้ครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมท่านบอกว่าพี่คะพี่คะ หนูตั้งใจดูมากเลยค่ะหนูมีตัว J แต่หนูไม่มีเลข6ค่ะ ของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0ตัว J เลข1ตัว J เลข2ตัว J เลข3ตัว J เลข4ตัว J เลข5ตัว J เลข7ตัว J เลข8ตัว J เลข9ตัว J อย่างเงี้ยค่ะกรณีเป็นเลขตัวอื่นกับตัว J รับซื้อไหมคะคุณผู้ชมครับเป็นเลขตัวอื่นกับตัว J ผมก็รับซื้อครับแต่ผมไม่ได้รับซื้อในราคานี้นะผมรับซื้อในราคาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้นใครมีแค่ตัว J แต่ไม่มีเลข6เป็นเลขตัวอื่นและอยากขายและอยากทราบราคาเนี่ยแนะนำไปดูคลิปอื่นครับเพราะผมแจ้งราคาไว้ในคลิปอื่นแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นรูปร9ครับ ตราประจำตัวพระองค์ท่านครับตัวเลข100บาทเป็นตัวไทยนะตัวหนังสือ100บาทครับคำว่ารัฐบาลไทยมีพยาครุฑครับ แถบตรงนี้แหละคุณผู้ชมแถบสำคัญมากครับ แถบตรงนี้เนี่ยสังเกตนะมี ตราในหลวงร9แล้วก็100บาทตัวไทยแล้วก็100บาทอาราบิกแล้วก็ตราแล้วก็100ไทย100อาราบิกจะเรียงนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้แหละคุณผู้ชมตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดที่สำคัญครับ เลข6กับฉอชิงครับ ใบนี้ผมรับซื้อไปละ 81,400 บาทจะต้องมีเลข6กับฉอชิงจะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะครับ คุณผู้ชมท่านบอกพี่ครับผมอยากขายมากเลยครับแต่วันนี้ผมไม่มีถ้าวันหน้าผมไปรับจ้างแล้วผมมีล่ะ ขายได้ไหมขายได้ครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมท่านบอกพี่คะพี่คะ หนูตั้งใจดูมากเลยหนูมีฉอชิงแต่หนูไม่มีเลข6ค่ะ ของหนูเป็นเลขตัวอื่นขายได้ไหมคะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0ชอชิงเลข1ชอชิงเลข2ชอชิงเลข3ชอชิงเลข4ชอชิงเลข5ชอชิงเลข7ชอชิงเลข8ชอชิงเลข9ชอชิงขายได้ไหมคะถ้าเป็นเลขตัวอื่นก็ขายได้นะแต่ว่าผมรับซื้อในราคาที่แตกต่างกันออกไปครับ คุณผู้ชมครับใครมีแบงค์100ใบนี้และมีทั้งหมดกี่ใบบ้างแสดงความคิดเห็นบอกให้ผมทราบในคลิปบอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมฮะภายในเดือนนี้ทั้งเดือนนะภายในเดือนนี้ทั้งเดือนผมยังคงรับซื้อเหรียญเก่าและแบงค์เก่าในตัวจังหวัดราชบุรีนะครับ ดังนั้นใครมีคนรู้จักมีเพื่อนอยู่นะครับ ก็ลองส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูครับว่าเขานั้นสนใจที่จะขายผมหรือเปล่า กรณีอยู่ในตัวจังหวัดราชบุรีเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับ และผมจะเป็นฝ่ายขับรถไปรับซื้อถึงที่ครับ แต่กรณีอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยให้เขียนชื่อจังหวัดนะ แต่กรณีต่างจังหวัดเนี่ยจังหวัดไหนมีคนต้องการให้ผมไปมากที่สุด ผมจะไปจังหวัดนั้นก่อนนะครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะอย่าลืมนะ ในกรณีอยู่ต่างจังหวัด อยากให้ผมเดินทางไปรับซื้อจังหวัดไหนเขียนชื่อจังหวัดขึ้นมาเลยครับ ผมอ่านทุกความคิดเห็นครับคุณผู้ชมครับ ส่วนใครที่บอกเฮ้ยพี่ครับ ผมไม่มีใบนี้ครับ แต่คุณปู่คุณย่าอาจจะมีคุณตาคุณยายอาจจะมี ก็ลองส่งคลิปนี้ไปให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายดูครับ ในกรณีที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมีเนี่ย ผมมีบริการเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ